สวัสดีครับ
เฮ้ย
พวกเราพบกับราชาเตะฝั่งธนนะครับเล่นบรรยากาศภาคดีนะครับ
ใครแม่งแอบอ้างกูในคอมเมนต์ไว้
ตอนนี้ผมราชานักเตะฝั่งธน
ราชาทักษิณฝั่งตน
เฮ้ยผมได้เริ่มก่อน
เฮ้ยบูเริ่มก่อนเหรอวะเอ้ยตอนไหน
แต่ผมเปลี่ยน 5
การ
เดียวบลอส
เดี๋ยวกูตัดให้เฟี้ยวๆเลยไอ้นาย
อินโนเซนต์แมปอ้าวเหมือนกันมิลเลอร์แมทใช่ไหมเนี่ย
อินโนเซนต์แมทเอ้ย พี่ก๊อฟนี่หว่า
อ้าวเด็กกู
เชิญเลย เชิญเลย
ผมลงแข่งแวนไทยไม่ทันครับเสียใจอยู่แข่งวันยุ่นโซชาร์หนึ่งอ๋อรอผ่านแล้ว
จั่วทิ้งเป็น
เฮ้ย
ไลท์
ไม่เก็บไว้ยัดโซ่เหรอ
มีอีกใบ
เฮ้ย
จั่วหนึ่ง ไปเลย 8,000 ตีแวน
เข้ามาเลยม้า
แรกแล้วคิดที่เข้าทิกเกอร์
แชท2เกมแล้วนะ รู้ได้ไง ทีที่เข้าทิกเกอร์โอ้ย
ตอนสวัสดิ์
รอ
ใช่แล้วของคุณคน
เล่นเก่งว่ะเฮีย
สกิลริชาร์ด
ได้เว้ย
จุดหนึ่งเดนาร์ด เดนาร์ดโปรโตเบล
เยี่ยอะไรดิ
โปรโตเบล หมื่นแวน
เฮ้ย บูทแห่เฮีย
มีอะไรบ้าง
ทำไมขึ้นมือมาเยอะก็แห่แม่งเลย
เมอร์นิดปล่อยก่อน
แล้วเช็คโปรโตเบล
เช็คกี่สอง
18,000ที่โซชาร์จ
ปล่อยก่อน
โซชาร์จพีจี
รอเอาแวน
พอไหม
18,000ขอไม่ได้ไว้น้องเป็นบูส
บอก5,000ไม่อยากให้เลยให้50,000
เฮ้ยผ่านแล้ว
แต่ รอ ทิ้งต่อ ไล่ ลงมาเนี่ย
เฮ้ยไอติ๋ม
15,000 แน่นอนเช็คคิวได้
ไม่กะ โอ
โอ้ไหนๆพี่ก็ยืน้สองแดมอ่ะ
เฮ้ย เก่งเก่งเก่ง
โคตรติ๋ม
สุดเก่งแล้วผ่านเลย
เพราะฉะนั้นถ้าโซผมเยอะอยู่แล้วก็ทิ้งไปนี้ไปเลย
อันนี้คือมาเอาแค่โซ่
ครับ
มันตั้งจิตเอ๋ว่ามาเน้นพลังด้วย
ในพลังด้วยโจได้แต่ว่าโซมันเฟ้ออยู่แล้วแล้วมือไม่อยากทิ้งเธอหน้าน่าจะโดนดูดเลียเพราะนั้น13แวน
สามแวนเลยนะ
ต่อมากีเอลตรงนี้แหละ
ปล่อยเลย
จูเลียน FFR โอ้โหบอกเลย
เริ่ม พีจี
18,000ที่โซชาร์จโดดคอ
15,000
ผ่านแล้ว
สแตนแอนด์รอทิ้งดรอ ไลท์สกิลมือหนึ่งใบเสียบโซเอาเป็น เก็บโซ
เอ้ย
โจการหนึ่งใบแล้ว
ตัวหนึ่งโซชาร์จหนึ่ง
โซชาร์จหนึ่งด้วย
มันถือว่าหายไปใบหนึ่ง
ไม่เป็นไรคอแดกกูดอก่อนบ้านหนึ่งโซชาร์จเพิ่มมาหนึ่งเทอนี้
เอ้ย
เป็นวัดชาร์จ
ต้องการเต่าไหมครับผมว่าไม่น่าต้องเท่าไหร่
ไม่มึงก็ไอ้นี่ไปเลยไอเนี้ยแยกไว้
แล้วแยกออกแยก แยกโอเค คอไป
เออฉลาดนะเนี่ย
ลงสนามโซชาร์จ3 1 2 3จิกตัวเลยสัส
ปกติ
คอเป็นวัดคาริก2
โอ้
ถอดม้า
ยหมา3ตัว
คาริก3
มึงไม่ไอ้นี่ไว้นี่เป็นวอลมันนี่วะ
ไม่เพราะกูมีอีกตัวหนึ่งโอ้ฉลาดนะนี่คาริก2
เอาตายเลย
2
เฮ้ยชาร์จสองใจเย็น
สองสองสอง
สอง
ไม่เป็นไรกูถอดม้าเดี๋ยวถอดม้า
อ่ะถอนม้าถอนม้า
มันคืออะไรเนี่ย
เลยนานแล้วล่ะ
อะไร
ไอ้เหี้ยชาร์จเพลิน
1 2 3
เอาอีกไหม เหลือไม้อีกใบนึง
กลัวพอแล้วมั้งกี่ใบแล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6เกินละ อ่ะเธอนี้ครับมัน4ใบที่บวก
สี่ใบ
70,000 บวก 70,000
บวก 70,000
บวกบวกลบไป2เป็น60,000กับ50,000
ไอ้ยาเป็นวัด
คือตัวละ60,000
อันนี้70,000กับ60,000เอ้ยไม่70,000 60,000บวกอีกบวก70,000เป็น78กับ68เป็น166,000 166,000ครับพี่
ไม่ 140,000 146,000
เออ
ไม่7 บวก8ก็
อ๋อ7
7
5 7กับ8เลยเหรอ
ไม่7 บวก6
7 6ก็13ไง13บวก16ก็
4
ไม่เกินแสนกูก็ไม่รับแล้ว
46 146
แวนตีแวนเลย
เท่าไหร่
นะให้นับเหรอ
50,000ไม่กล้าแล้วกัน
อ่ะ160,000
โอ้ย
140,000นับดีๆ
เดี๋ยวสี่แสนนึงตี
อากด skill
บาสหนึ่งจั่ว เสียบ
เนี่ยได้โซละตั้ง3ใบ
เก่งมากพอมาสองใบพออะไรดี
เบนวอลอีก 2ใบ
เป็นมอส
แล้วก็ soul charge 4บวกตัวละ20,000
ยาอ่อน ใครมันจะทำไว้ยาอ่อน
โอ้โห โอ้โห
หมดโกมาเกียวไปยัง
โกไมเกียวไม่ออกนะยังไม่ออก
38,000 2ฮิวกันคีใช่ไหม
ใช่
38,000 1ฮิวกันคี2 ได้
เป็นสองได ออแวน
โอ้
ฮิวไม่ได้แล้ว
ไม่มีอ่ะ อีกข้างพลัง
เฮ้ย
ไป ถามว่าทำไมโกไมเกียวออก มันกาดดีนะ
เพราะฉะนั้นถ้าบาโลผมเก่งขนาดนี้ไปดูลิสต์ได้ที่ช่องโอซุ SRP
ออนสู่ SRP นะครับ
โชว์ได้
อ้วน
คิดอะไรตั้งนาน
เชิญ
เอาเล่นตัว ทิ้งดอเหมือนเดิม แล้วก็โซชาร์จดอเหมือนเดิมอ้าวฮิวไว้รอบนี้
จั่ว
เพิ่มมาตอนไหนเนี่ย
ทิ้ง ซิกูล่า ไว้จั่ว แปดตัวแต่แดบคิริคอลทิกเกอร์
เข้ามาเลย
อะไรวะเขาสอนเร็วอ่ะ
รอบที่3แล้วนะ
เลิก11
เดี๋ยว
ไอ้นี่มันรอบ3แล้วน้อง
ก็ผมมีบุญ
ออกมานั่งแปะๆมา
ไม่ก็นั่งรถหมอนั่งรถเที่ยงมา
10,000ที่แวนการ์ด
ปล่อยเลย เช็ค
10,000ที่โซชาร์จ
ผ่านไป5,000
ผ่านแล้ว
แต่แอนด์รอ ทิ้งเป็นจากทิ้งโอเวอร์
ไม่มีใครบอกเฮียอะไรเลยกูเลยมาบ่ายสอง
ไล หมื่นข้าง
กลับบ่าย
เอาไปไม่ให้
บอกไอ้ดิฟไปแล้ว
ไม่มี
นี่มันติ่มอะไรก่อนงง
มาเที่ยง บอกไอ้ดิฟไปแล้ว พี่ปันมาแต่9 โมง
พี่พักยังไม่เห็นเลย
13,000
3ปล่อยเลย
ได้แล้ว
ไม่มีใครอยู่เลยกับเขาเลย
โอเวอร์ทิกเกอร์ ไซเคิลเช็ค
ไหนวะ
อะไร
เปิดเธอหน้าพอ
เป็นมอส
10,000 hit soul charge โดดคอได้
15,000
ผ่านแล้ว
เล่นวีไปแล้วเนี่ย
ได้เล่นดี
ทิ้งเหรอ ไล่ มือหนึ่งใบเจ็บโต เกียรติจั่วโซชาร์จ
เข้ามาเลย มีโซครบ15หรือเปล่าไอ้หนุ่ม
ไม่เป็นไรมีในนี่ เอาละ รออยู่บัสหนึ่งเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
มันแหมนมันแหมนโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรแฟต
คอนี่โซชาร์จสองสามเลย
อ้าวไหนเป็นวอตอ่ะ อย่างนี้ก็หวานหมู
หนึ่งสอง มาหนึ่ง
หนึ่ง
โอ้
สอง
ไปแล้วหนึ่ง
สาม
โอ้ยจิกเกอร์โอ้ยอย่างละหนึ่งเองเหรอวะ
มาอีกตัว หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ยจิกเกอร์มันแค่อย่างละหนึ่งเองเหรอรีดกองนี่หว่า
แน่นอน ที่3 9 12
ขาดสองนะครับมีหรือเปล่า อันนี้ continue โซ10 บวกหมื่น
จบบาสองแถวหน้าบวกหมื่นหนึ่ง
บวก5,000
5,000เนี่ยกลางกอง
โคตรกาก
ไม่มีอะไรอีกแล้วเหรอ
กลางกอง
มัน01มันเก่งที่โซชาร์จสองมันอะ
โอ้ย แม่งคลิกสี่น้องว่าหนึ่งอีกแล้ว
แวนการ์ดตี
รีบกอง ตบบัตหนึ่งจั่วหนึ่ง 60,000บวกคี
บาสหนึ่งจั่วบวกหมื่นคี
ไอโซเก็บไปก่อน
เควสไม่ครบจะจบหรือเปล่า
แถบ
ฮิวกันคี
เออ
สองได้
ได้
คีตรงนี้กูว่าแพ้
โอเวอร์ทิกเกอร์
ฮิวออแวน
อุ้ยฮิวอีกแล้ว
เซคันเช็คไม่มี
โอ้ย
เฮ้ย
นิดเดียว เมื่อกี้จวดได้อะไร
จั่ว
เมื่อกี้จวดได้อะไร
ไม่ได้จั่วฮิวกัน
อ้าวเทคมันจะจั่วหนึ่งไหมเนี่ย
ทุกวันนี้มันเก่งมันไม่ต้องลงจากมือ
จั่วได้ อยู่ในพิจิ
ขอแค่ลง
เออ
13ข้าง
เฮ้ยเราติ่มดี
มีช่องด้วย
ไม่ให้ไม่ให้ให้เยอะกว่านี้ตาย เฮ้ย
ผ่านเปล่า
ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านเปล่า
ผมดูช่องออตุมาเขาอธิบายคอมโบยูทว่าเขาใช้ประมาณ4เดียว อ่ะเอาไป18,000ผ่านเยอะ
มันเอาอะไรเข้าโซก็ได้หรือว่ามันต้องเอา
อะไรกันเข้าโซอะไร อีคีทักเก้ไอโซนาไรโด
พี่ใช้เทคพิเศษด้วยเอาโซขึ้นมาอะไรให้หมด
ออเดอร์คาบัสโจหนึ่ง
เฮ้ยไม่จริงๆร้านเนี้ยต้องมีเทคแบบว่าเอาการ์ดหนึ่งมาเข้าโซเอ็กซ์เวทพัฒนาไร
ฮะ
เอาชื่อเหมือนกับแวนเข้าโซแอคทีฟเพอร์โซนาไลท์
เออ
ขอเอ้ย
ฮะ
เอ๊ะแปลกๆอ่ะ
ขอ
เออ
แค่เนี้ย
ใช่แล้วก็แถวหน้าบวกหนึ่ง
เหงาเหงา
ไปความหนึ่งชาร์จหนึ่ง
ว้าว ออโซเออ
คอ
เท่าไหร่
มันจะบูดไปไหน ผ่านเลย
บวก4,027
27ขอ15,000เอาไป15,000เลย
และแน่นอน
28 28 38 43
แรง
ปล่อย
อาตะข้างพี่อะ
บาโลไมโคร
และโต
โซบวกหมื่น
หมื่น
และแน่นอนครับ และแน่นอน
อุ้ยพี่โซบัสเกียร์ต่างเหรอ
สบาเกียร์ต่างอะไรอะมันสูตร
ลุก
33,000
ปล่อย
เอ้ยเอ้ยโดนโดน
ขีแหวน พลัง เลไอตูเนีย
เข้าเลย
เอาคิ ไม่มี
ไม่มีไม่มี
คอฮิวเกียร์สาม
35,000
ท็อปแปดแดม
ข้าง 33 43 47,000
แดมไป เอ้ย ไม่ตาย
15,000กับ15,000
47,000
50,000
นี่อะไร
ผ่านแล้ว
โอ้ยทิกเกอร์
เฮ้ยอยู่บนมือนี่เอง
แดน แอนด์รอ
ฮ่าฮ่ามาแล้ว
ฮ่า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 
เขาจะบ้านหนึ่งเพิ่มการโซชาร์จอีกหนึ่ง
เอ้
เอ้ย
ย
เบนวอช
โอ้ย
คอร์ โซชาชนี้ต้อง
เออ
เฮ้ยคมถือว่าคม
อุ้ย จะได้ ครบแล้วเนี่ยไม่ต้องทำแล้วไม่ต้องทำหรอกแล้ว15 ตัว
ไม่เป็นไรฟอร์เจกุล่า
เอ้ย
บาร์หนึ่ง
แถวหน้าบวก5,000ด้วยตอนลงมา
มือหนึ่ง มือหนึ่งใบที่ขึ้นมือ
ใช่ป่ะโซเท่าไหร่ละ เหลือ13ยัง
ถ้าเอาขึ้นมือมันจะเป็น14ป่ะ
ตอนนี้โซ13ป่ะแถวหน้า5,000
14ขาดใบหนึ่ง
ไม่เป็นไรเพราะกูมีหยิบขึ้นมือ
เอ้ย ที่นักกลัวจัดไหลทับเลย
เฮ้ย
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ขอทำ
ยังไง
ยังไง
ยังไงครับ
หลังแวดหยอก
แถวหน้าดิแถวหน้าแถวหน้า
มันเลย
แล้วก็คือวิ่งมาเพื่อไดบอร์ด
มีนี่อยู่แล้ว ไม่เลย
ไม่ไอนี่ไอเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย
เออว่ะมันเหี่ยวแล้วมั้งเนี่ย
เอ้ย
แต่ว่านี่มันตีแรง
ไป
มัน
เออว่ะ
ครับไอ้ที่นี่ดีสุดเพราะนี่ตี 15,000อันนี้18,000
เออใช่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 
ส่วนบัตรเซ็ต
18,000 18,000 18,000
ชาร์จก่อน
หนึ่งสอง
ไม่ได้เปอร์เซ็นต์แค่มันเบาสุด
เอาเพิ่มไหมกองเหลือ
เอาไหมล่ะ เรามีคนนั้นในโซไหมล่ะ
มีก็ทำไม่ได้
อ๋อแดมไม่พอ
แค่นี้แหละ
ใครอากาศวะอีก
18กับแรงมากๆ
26นี่18บุ๊ทโอ้โหไอเกียร์ไม่กาดเฮ้ยชี้พลังแวนการ์ด
แรงกี่เขาไม่ได้หรอก
ไม่กาด
เอ้ย
กระจกฟอย
ตี
ตกกระเลนครับซื้อมาเพื่อตกกระเลน
บ้านหนึ่ง
ไม่ป้องกัน
อันนี้ต้องการมันสองคี
ดู
พีจี
เอ้ย ดูดหมดขอบคุณนะสำหรับโซอืม
ตีเท่าไหร่นะ23เหรอ
23
เดี๋ยวขอดู skill ก่อนแล้วกันว่าคอมาอะไรมา
ขอ
ตอนนี้23เท่ากัน
จะยืน23
ใช่
ใช่แล้วก็ trigger หนึ่ง
ไม่ได้เพอปะ
ห้าพันนะ
โอ้ยมันจะชาร์จอีก2
อืม
ไม่อะ
ไอ แม่งคิดว่าท็อปกล้องเป็นทิกใช่ไหมแต่ว่าชาร์จทิกไม่มีทิกเลยใช่ไหม
เฮ้ยชาร์จเป็นบอสเหรอ
เอ้
เออ
เฮ้ยชาร์จสอง
เสียงเสียงเสียงอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
หมดแล้วไอ้ที่ เจอหมดแล้ว
แน่ใจหรือเปล่า ที่เหลือของพี่ตีแวน
เฮียมันก็ตี
เอ้ย ทำไม20,000เลยวะพี่
ก็แวนบวกหมื่นตัวมันบวกหมื่น
อ๋ออ๋อใช่
เย
พีจี
เย
โอ้โห คมจัด
ระหว่างไม่อยากให้เห็นมันตายพี่
20 ตีแวนที่เทคมา
เข้าโซไปเลยโอเคมาค่ะ
เต็มเลย
เออ
28
มึงตายแล้ว
เพอร์โซน่าไร
มันจบแล้ว
ไม่มีโปรโตบัฟ
อ้าว
อ่ะ ไม่ครบไม่ครบนี่ไง
อะไรก็มีให้ดูด โดนดูดแน่
โดนดูดแน่ดูดอะไรวะ
เทละ
ตกแล้วก็
อ๋อมันปัดเส้น ตีไม่กดเทค เอ้ยกดเลย
ผมรู้ว่าฮาร์ดลูลูไม่มีเทคโนโลยีที่ว่าพีจี
เออ
สวมไม่เคยเจอ
เฮ้ย
แต่ผมได้หมาสองใบ
พี่จ๋า
อะไรวะพี่
แปลกๆนะพี่จ๋า
เท่าไหร่
เธอ
ต้องใส่สีน
บวก
มา
ะ
เพอร์โซนาบวก 8,000
หมื่น
พอดาจิเวลมันได้เลยพี่
จะเป็น 23 31 31บวก6 37
ขอ25,000
มันคีเดียวเองนะเหมียว
ข้าวเลย
อยู่ข้าง23โปรเทค33บูทเป็น41
ตกทิกก็หยุดแล้ว
ไอ้
ไม่มีแล้ว
แปลกๆว่ะ
41,000
ของเป็นการ์ด
เออ
ไม่ใส่
ยาโซ
ไอ้โพโตบอลมาไงวะ
เนี่ยจูเน่คอน
จูเลียนจูเลียน
อ๋อ
อันนี้หมา
ตัวเบาไม่มี
เนี่ยหมา
จะหมาด้วยเปล่าไม่ใช่โพโตบอล
ระบาด ไปหมดไปหมดไปหมด
เฮ้ยโซบัสเกียร์ต่างกันเปล่า
31,000ปิดเด็กแล้วน้อง
พลังสูงด้วยเหรอ
เท่าไหร่
31,000
15,000กับ5,000ขอหนึ่งได้วะ
ยอทิกเกอร์เขาทั้งหมดให้แวนการ์ด1ดาเมจ
ฮิวทิกเกอร์โอ
เช็ครอทิกเกอร์จุมา
้
เข้าได้แล้ว
หนึ่งใบ
ก๊อตชาเป็นเกมที่สนุกว่า
เฮ้ยยังเหลือทิกเกอร์ด้วย
เหลือสองใบอะ
เกมทางเด็กวิ่งเหลือ2ใบไม่แปลกใจทำไมมันชาร์จบอร์ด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 ไอ้เหี้ย
เย้ ที่เหลืออยู่ในมือหมดแล้ว
ไม่ในมือไม่มี
โอ้โห